ถ้าจะเอาให้ขอทานให้ฉันดีกว่า
แต่ฉันตั้งใจให้เขานะบุตร
บุตร ใช่บุตรหรือเปล่า
ต้น
รู้จักกันเหรอ
เพื่อนสมัยเรียนอะแต่เมื่อก่อนเขาหล่อกว่านี้เยอะเลยนะ และที่สำคัญ ไม่ได้เป็นขอทานแบบนี้ด้วย
ถ้าอย่างนั้น เอาเงินมาให้ฉันหน่อยสิ ฉันให้เขาไปแล้ว
เป็นแค่ขอทานจะใช้อะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ
แนนพอแล้ว
ขอโทษแทนเพื่อนของฉันด้วยนะคะ อย่ากดเขาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ โกรธไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา คุณครับ ตอนแรกมันมีเงินเหรียญ5อยู่ในนี้ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไปกันเถอะแนน คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องรู้จักก็ได้
เดี๋ยวก่อนครับ พรุ่งนี้ ผมขอเลี้ยงข้าวคุณได้ไหมครับ
เป็นแค่ขอทาน ยังอยากจะเลี้ยงข้าวคนอื่น ไปเถอะแนนเสียเวลา
ตกลงค่ะ
เธอจะบ้าเหรอแนน นี่มันขอทานนะ มาเลยมา แนน
บุตร แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันมากินข้าวกับแฟนอะ อ๋อ นี่พี่เจ แฟนใหม่ของฉันเอง เขาทำงานอยู่ที่กองถ่ายละครสู้ต่อไป ใช่ไหมคะที่รัก
ครับ น้องครับ สั่งอาหารหน่อยครับ ผมเอาเนื้อวากิวเกรดพรีเมียมสำหรับ2ที่ครับ แล้วก็ไวน์ที่แพงที่สุดในร้าน กับ คาเวียร์อิหร่านครับ แล้วก็ เป็นทัฟเฟิลด้วยครับ
ตอนนี้ทรัฟเฟิลธรรมดาหมดค่ะ เหลือแต่ทรัฟเฟิลขาว
งั้นเอาเท่าที่สั่งก่อนก็ได้ครับ
ส่วนใหญ่พี่เจเขาไม่ค่อยว่างหรอก เพราะติดถ่ายละคร ว่าแต่ เธอเป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ เธอกับแฟนของเธออะ คือ เพื่อนของฉันเขามีแฟนขอทานนะคะ
ขอทาน เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงคบกับขอทานอ่ะ
แล้ว เขาไปไหนล่ะ ทำไมยังไม่มา แล้วนี่ก็ นัดมาร้านหรูซะด้วย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ น่าจะยุ่งอยู่
ยุ่งที่ว่านี้ กำลังทำธุรกิจใต้สะพานลอยหรือเปล่า
คือ ฉันแค่ไม่เข้าใจอ่ะ ว่าทำไมเธอถึงคบกับขอทาน
ฉันไม่ได้คบนะคะ
อ้าว นั่นไง แฟนเธอมาแล้ว
คุณเติ้ลมาแล้วเหรอครับ
พี่เจ รู้จักเติ้ลด้วยเหรอ
พี่เจคือผู้ช่วยของผมเองครับ
เดี๋ยวนะ ตลกละ เป็นผู้ช่วยขอทานเนี่ยนะ
บุตร คุณเติ้ลเขาไม่ใช่ขอทาน เขาเป็นนักแสดงนำช่องสู้ต่อไป แถมยังเป็นเจ้าของบริษัทอีกด้วย
อะไรนะคะ
ใช่ครับ วันนั้นผมได้รับบทเป็นขอทาน แล้วก็คุณบุตรก็ทำพ็อปผมหายไงครับ
พร็อพเหรอคะ
ใช่ครับ ก็เงิน5 บาทไงครับ
เดี๋ยวนะ ไหนพี่บอกว่าพี่เป็นนักแสดง ทำงานอยู่ในกองถ่ายนี่
พี่ก็ทำงานในกองถ่ายนั่นแหละ แต่ว่าเป็นผู้ช่วยคุณเติ้ล
พี่เจครับ โต๊ะนี้ใช่ไหมครับที่พี่จองไว้ให้ผม
อ๋อใช่แล้วครับ ผมสั่งอาหารไว้รอแล้ว ไปบุตรลุกได้แล้ว ของเราอะอีกร้านหนึ่งร้านนี้พี่จ่ายไม่ไหวหรอก
พี่เจครับ แล้วอาหารที่ผมให้พี่สั่งไว้ล่ะครับ
อ๋อ ผมสั่งไว้ให้แล้วครับ สั่งเป็นเนื้อวากิวเกรดพรีเมียม แล้วก็ไวน์ที่แพงที่สุดในร้าน แล้วก็คาเวียร์อิหร่าน แต่ว่าทรัฟเฟิลหมดนะครับ เหลือแต่ทรัฟเฟิลขาว ผมก็เลยยังไม่ได้สั่ง
งั้นเอาทรัฟเฟิลขาวก็ได้ครับ
อะไรนะครับ แต่ว่าแค่ชิ้นเดียวมันก็หลายแสนแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่เอามาทั้งลูกเลย ผมจะเอามาเป็นของขวัญให้แนน
เอ้ยคุณแนนครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพูดจาล่วงเกินออกไป
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ถือ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีว่าสั่งบะหมี่ไว้ร้านข้างๆ
ได้ครับ
ปลาบุตร
คุณครับ ขอบคุณนะครับที่คุณไม่ตัดสินผมก่อน คนที่จิตใจดีแบบคุณควรได้รับสิ่งตอบแทนนะครับ
ฉันไม่ได้หวังอะไรตอบแทนหรอกค่ะ ฉันแค่อยากรู้จักคุณ ก็แค่นั้นเองค่ะ
ผมเองก็อยากรู้จักคุณเหมือนกันครับ